สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์มื้อวันที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางตัวเลขจากปู่ร่มโพธิ์นะคะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขของปู่เล่ากับเขามาเป็นเจ็ดแปดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดได้เบิ่งคลิปแรกๆนะคะ ของปู่ของอ่าสำหรับงวดนี้นะคะแอดเอาตัวเลขที่เขางวดที่ผ่านมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอามานี่นะคะโค้งสุดท้ายของปู่ร่มโพธิ์นะคะ ตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้ พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่คะ
เจริญพร
จ้าปู่ มาพ้อกันมื้อนี้เช้าวันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะปู่
แม่น
ค่ะขน่อยก็เลยว่าอยากมาอ่าถามนี่ล่ะปู่ตัวเลขของปู่มีเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหรือว่าปู่อ่าฝันตัวเลขอันไหนบ่ค่ะปู่มาถามเบิ่งให้ เอฟ ซี เพิ่นหน่อยค่ะปู่ปู่
อ่าก็มีอยู่คือเก่าบ่ได้เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แต่ว่าก็สิมีความฝันมาให้อยู่มื้อนี้มื้อนี้ฝันคือว่าสิฝันเข้าท่าอยู่ เออฝันดีอยู่แต่ว่ามันสิมาคือจั่งความฝันบ่ซั่นน่ะมันพอมัน ฝันแต่แรกแล้วก็ในรอบปีเออ
ค่ะ
บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ย
จ้า
นะแต่ว่ามันก็สิมีตัวเลขอยู่ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นคนเว้าให้ฟังเป็นคนบอกอะนะ
ในความฝันบ่คะปู่
แม่นในความฝันนี่ล่ะ
อ๋อ โดนๆฝันเที่ยนึงบ่คะปู่
แต่ว่า มันได้โดนฝันทีหนึ่งทีนะแต่ที่มันที่มันถือ เมื่อนั้นที่ที่มันถือเหมือนพระเฮ็ดจั่งใดบ่ฮู้
ค่ะ
ว่าตื่นยามเช้ามามันเป็นวันพระแหม
จ้าปู่
เอออาจจะแม่นก็ได้
อันวันพระที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยบ่ค่ะปู่คะ
แม่นฝันนู้นนั่นล่ะ
ค่ะ
วันพระ แต่ว่าสิลงเลขคำนวณก่อนสิเอา
อืม
ความฝันก่อน
เอาเอาคำนวณก่อนก็ได้ค่ะปู่เดี๋ยวค่อยปู่จังค่อยเว้าความฝันสู่ฟังก็ได้นะคะปู่
เออก็เนาะ
จ้าปู่
เออของผมก็วิ่งแปดรองเจ็ดคือเก่า
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขน่อยเขียนก่อนนะคะปู่วิ่งแปด แปดร่องเจ็ดค่ะ
เออแล้วก็แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองค่ะ
แปดสอง
แปดสองค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะ
อ่ามื้อนี้สิตัดให้สองหาง
ค่ะ
คือแปดศูนย์กับ เจ็ดสอง
แปดศูนย์กับเจ็ดสอง
แม่น
ตัวนี้เป็นตัวที่ ปูปูเน้นแม่นบ่คะ
แม่นตั้งแต่มื้อแรก
ค่ะ
คือคือเล่นแล้วขึ้นวงแล้วกะวงตัวนั้นเลยนะบ่เกินนะ
อืมจ้าปู
อืมไอ้บัดนี้ก็เลข ผู้ใหญ่ใจดีนี่ลงไปแล้วแม่นบ่
ลงแล้วค่ะปู
อันตัวไหนฮะจำบ่ได้
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวก็หน่อยเบิ่งให้นะคะปูแป๊บนึงนะคะ เลขผู้ใหญ่ใจดีที่ปูให้มานี่นะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสามค่ะปู
อ๋อนี่นี่เจ้าแรกเนาะ
ค่ะ
อันมีสองเจ้าเด้
โอ้มีสองเจ้าเหรอคะปู
แม่นเจ้าหนึ่งที่ลงมาลงมือมือเลขออกลงคงใต้ให้เพิ่นที่นะ เพิ่นมาเพิ่นมาแล้ว
ค่ะ งวดนี้เพิ่นมาเร็วเหรอคะปู
มาแล้วมามึงสองสามมื้อแล้วเนาะเลยถามว่าคือโดนเนี่ยเนาะแต่ โอ้ยากงานอยู่อั่นปู่พุ่นนะ
โอ้ค่ะปู
เออเพิ่นสิงานหัวบ่ได้สอบเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นโทรมาบอก
ค่ะ
เอ่อหกไอ้เก้าศูนย์เด้อ
ตัวใดนะคะปู
หกเก้าศูนย์
หก เก้าศูนย์ค่ะ
แม่นแล้วก็เลขสองตัวเพิ่นให้มา มันตรงกับเลขคำนวณ
ค่ะ
แปดศูนย์
อ๋อหกเก้าศูนย์กับแปดศูนย์นะคะ
แม่นเลขตามตัวตัดตัวหน้านำนี่เด้อ
ค่ะ ปูเจ้านี่
ตัวหลังสิตัดหรือบ่ตัดก็แล้วแต่
ปูนี่อันเจ้านี่ผู้ใหญ่ใจดีนี่เพิ่นเพิ่นเข้า ดีบ่คะปู
เจ้านี่เพิ่นบางหันมันบ่ได้ส่งมาเพิ่น มันเข้าอยู่เพิ่นว่าซั่นเด้
อืมค่ะ
แต่เพิ่นบ่ได้โทรมาบอก
จ้ะ
นี่เลยโทรมาบอกใหม่
ค่ะ
แล้วมันก็จังคันตอนนั้นก็ลงมาตลอดแน่เสือกันหามันเข้าแต่ดอกว่าสิเนาะ แล้วอันคันลงแน่บ่ลงแน่สิก็ที่เพิ่นบ่ฮู้เด้ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะอันนี้ที่หาคนติดตามเพิ่นนี่ บ่ฮู้ก็เลยว่าสิ
แม่นจัก
ถามเพิ่นว่า
<laughs> จักเพิ่นสิตามจั่งใดเนาะค่ะปู่
เออหาเพิ่นตามแต่ดอก
ค่ะ
เจ้าหนึ่งเพิ่นลงสม่ำเสมออยู่ถือบ่ถือเพิ่นก็ลงสม่ำเสมอ
อืม ค่ะ
อืม นั่นล่ะมีเท่านั้นบัดนี้
ค่ะ
อันความฝันเด้อบัดนี้เด้อ
จ้าปู่
ความฝันนี่ฝันไปตะปูปูเนี่ย
ค่ะ
ไปตะปูบ้าน หลังเก่าก็เก่าแต่ก็เก่าแต่หลายปีพุ่นน่ะ
ค่ะ
ไปพ้อเต่าบัดนี้
โอ้
เต่าเป็นเต่าปากเป็ดได้บัดน่ะ
เต่าปากเป็นเว้าเป็นน่ะนะ
เต่าน้อยปากเป็ด แม่นในความฝันเนี่ย
ค่ะ จ้า
เอาปู่มาหยังขนาดโอ้ยังมาหาตัวดีแล้วแต่ว่าสิเนาะ
ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็อยู่บ้านเด้พุ่นน่ะ
ค่ะ
เอ้าคือว่าอยู่บ้านว่าที่เนาะบ่แม่นอยู่วัดติมันเป็นนั่นโอ้พุ่นน่ะว่าอยู่วัดเปิดนั่นว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าตัวตัวนี้มันตัวไหนอะตัวนั่นน่ะว่าที่เนาะอยู่บ้านน่ะ
ค่ะ
ห้าศูนย์หั่นนะ
ห้าศูนย์ห้า
มันเป็นตาเสียได้บ่
ห้าศูนย์ห้าว่าติค่ะปู่
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์เลยตัวเดียว
ห้าศูนย์บ่แม่นห้าศูนย์ห้าบ่ค่ะปู่
บ่ห้าศูนย์
โอ้ข้าน้อยก็ได้ยินห้าศูนย์ห้าพะนะ
<laughs> มัน
ห้า ห้าศูนย์อันนี้เต่าเต่าเป็นคนว่าบ่ค่ะปู่
เราเป็นคนว่าในความฝันเด้
ค่ะ
เอออีก็พิจารณาเบิ่งเด้อความฝันปู่ปู่บ่ค่อยได้ฝันปานใดดอกงวดนี้มันจั่งฝันจังซั่นดอกถ้ามันมีโชคมีลาภเหมือนกัน
ค่ะ อืม จ้าปู่
แต่หลังความฝันก็ฝันบ่หลายดอกฝันน้อยๆฝันแต่ฝันแล้วก็หูเมียตอนนี้อนามัยอั่นตะปูเนี่ยมันเป็นอนามัยอนามัยเด้ผู้มื้อเนี่ย
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นเอาตะปูออกบ่คะปู่ศาลตะปูก็ยังอยู่หั้นบ่คะ
เป็นบ้าน นะ การตะปูมันย้ายออกไปอยู่ทางด้านทางตะวันออกเป็นย้ายออกไป
อ๋อ เพราะว่าหม้องหั้นเพิ่นสร้างเป็นอนามัยแล้วค่ะปู่
เป็นสร้างอยู่อนามัยเพอตะปูเพิ่นย้ายออกไปทางนอก
อืม
เออเชิญเพิ่นออกไปทางนอกแต่ว่าอยู่ส่วนอยู่ส่วนของตะวันออก
ค่ะ
บัดนี้ที่หม้องที่หม้องตะปูหม้องนั้นในนั้นเพิ่นเป็นอนามัยแล้วเพิ่นเป็นอนามัย
อ๋อ ค่ะปู่
อ่า เพิ่นย้ายเพิ่นย้ายตะปูออกไปอยู่ทางนอกด้านด้านตะวันออก
ค่ะ
อืมอยู่ข้างรั้วอั่นปูแต่ตะตะปูเขาก็ว่าได้หั้นเนาะ
ค่ะ
เออเป็นที่ที่ทำเลเก่าแต่ก่อน
อืม
ตอนนี้เป็นอนามัย
ค่ะปู่
แต่จังแล้วก็ฝันได้ดอกฝันแล้วก็หูเมียกันมาก็ตีสี่พอดีก็ลุกเลยน่ะนะ
แต่ว่าปู่บ่เคยฝันเกี่ยวอ่าหม้องส่วนนี้จักเทื่อแม่นบ่คะหม้องจุดนี้
บ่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 เคยฝันจักเทื่อ
อืม
แต่ว่านำทำวัดสวดมนต์นี่เอิ้นหาเลาอยู่
ค่ะ
เออตะปูเนี่ยเพิ่นดูดูแลรักษาหมู่บ้านเมืองนี่เพิ่นเบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่เอิ้นหาเว้าหาเพิ่นอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้ฝันเห็นจั่งซี้
อืมจ้ะปู่
แต่งวดนี้เบิ่งงวดนี้มันได้เคยฝันแต่เด้
ค่ะ
ถ้าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภก็พิจารณาเบิ่งเอา
พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นมันเป็นความฝันเลขคำนวณก็เป็นเอ่อแนวทาง
จ้า
อืมบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันสิมาตัวใดแบบใด
แม่นค่ะปู่
อืม
จ้ะ เอาความฝันอีกตัวเดียวคือห้าศูนย์นะคะปู่
แม่นตัวเดียวโคโลเลย
จ้าได้ค่ะปู่ ส่วนคำนวณนี่ก็ไว้เอ่อก็ยังคงเป็นตัวเก่าอยู่ เน้นตัวเก่าแล้วก็สิมีเพิ่มของผู้ใหญ่ใจดีอีกคนนึงนี่หกเก้าศูนย์กับแปดศูนย์นะคะปู่
แม่น แม่น
อืมค่ะค่ะของปู่นี่ก็อ่าเน้นให้แปดศูนย์กับเจ็ดสองแล้วก็มีแปดสองกับเจ็ดหนึ่งนะคะ
แม่น
จ้ะได้ค่ะปู่แต่ว่าของปู่นี่เป็นบนล่างเนาะค่ะเนาะ
เป็นบุญลัง
ค่ะ อืมจ้ะจ้ะมื้อนี้โค้งสุดท้ายนะคะ ปู่เนาะ
แม่น
ค่ะปู่เอาขอบคุณปู่หลายๆนะคะ ปู่มีอันใดสิเพิ่มเติมบ่คะสำหรับคลิปนี้ค่ะปู่คะ
อ่าขอให้ที่ทุกผู้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยไปไสมาไสเอ่อดูแลสุขภาพดีๆเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันหลาย
จ้า
เออแล้วก็โตโชคลาภก็ให้พิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
เอ่อตอบตัวใดยังค่อยพิจารณาเอาเอาก็อย่าเอาหลายเอาพอประมวลควรไปพาลำปูลำปา
ค่ะ
เออคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
ค่ะ ปู่ขอบคุณค่ะ ปู่กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ
เจริญพ
ค่ะ
ร
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่ร่มโพธิ์นะคะมื้อนี้ปู่มาเน้นย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายให้นะคะ พี่น้องคะบนล่างวิ่งแปดกับเจ็ดนะคะ พี่น้องคะบนล่างวิ่งแปดกับเจ็ดปูละวาเด่นอยู่ที่แปด เจ็ดเป็นตัวรองนะคะ พี่น้องคะบันนี้ตัวเลขนะคะ จับคู่คำนวณของปูนี่บ่ได้เปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเด้อยังคงเป็นตัวเก่าตัวเดิมค่ะอ่าตัวเลขจับคู่ค่ะแปดศูนย์ เจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดหนึ่งนะคะ ปูแล้ววงกลมอยู่ที่ตัวเลขแปดศูนย์กับเจ็ดสองนะคะพี่น้องคะอันนี้คำนวณบ่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะพี่น้องคะใบนี้มีเพิ่มเติมเข้ามาคือเลขผู้ใหญ่ใจดีนะคะผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เลขความฝันของปูนะคะพี่น้องคะเลขผู้ใหญ่ใจดีหกเก้าศูนย์แล้วก็แปดศูนย์นะคะพี่น้องคะเลขความฝันนี่ห้าศูนย์ตัวเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้าแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมด้วยพี่น้องเด้อแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะคะจากปู่ร่มโพธิ์นะคะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะพี่น้องคะตัวเลขทุกตัวมีเขามีรูดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นแนวทางตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะให้พิจารณาเบิ่งก่อนที่สิตัดสินใจลงทุนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะที่สำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่ร่มโพธิ์ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ